กระโดดต่อไป และทางตรงนี้กว้างกว่านิดหน่อย แต่ทำผิดจริง กระโดดอีกครั้งใหม่ เอ๊ะ จะผ่านได้อย่างไรนะ ไม่สิ ทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้น่ะ ฉันไม่เชื่อ ครั้งนี้ฉันจะขึ้นมาแน่นอน ตายแล้ว ด้านหน้ามีน้ำแข็ง ไม่ยากที่จะไปที่นี่ ดูสิ มันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่เชื่อจะผ่านไม่ได้ ถ้าตกลงก็เริ่มต้นใหม่ ฉันต้องผ่านที่นี่ในวันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันตกลงแล้ว แล้วขึ้นมาจากด้านล่างค่ะ